ครับ มื้อนี้ลุงพงษ์พาพี่น้องเฮามาอยู่ที่ วัดไตรภูมิ ตำบลโนนบุรี อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ มื้อนี้เป็นวันที่ 2 กันยายน 2567 ครับ พาพี่น้องบ้านเฮานะครับ มาร่วมทำบุญตักบาตรครับ ซึ่งเป็นวันบุญข้าวประดับดินครับ หรือบุญเดือนเก้า ถือว่าเป็นประเพณีของชาวอีสานบ้านเฮาครับ เพื่อที่จะทำบุญอุทิศให้กับบิดามารดา ญาติพี่น้อง และก็กัลยาณมิตรครับ ผู้ล่วงลับไปแล้ว ให้ได้รับผลบุญจากลูกๆหลานๆกันครับ มื้อนี้มีทางส่วนราชการ พ่อค้า แม่ค้า ประชาชน มาร่วมทำบุญตักบาตรครับ และที่สำคัญ มีพี่น้องบ้านเฮาในเขตพื้นที่ตำบลโนนบุรี มาร่วมทำบุญตักบาตร โดยสังเกตครับ พี่น้องเฮาและก็ทุกคนครับ จะหิ้วตะกร้ามาตักบาตรกันครับ ซึ่งเป็นโครงการวัดปฏิบัติธรรมวันธรรมสวนะ ครอบครัวหิ้วตะกร้า ศรัทธาอิ่มบุญ อุดหนุนชุมชนครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องเฮามาชมบรรยากาศการตักบาตร และก็พิธีการทางพุทธศาสนา ตามลุงพงษ์มาชมนำกันครับ ญาติธรรมมาจากบ้านใดครับ
อ๋อ โนนบุรีหมู่ 3ค่ะ
โนนบุรีหมู่ 3นะครับ มาร่วมทำบุญ มื้อนี้เป็นวันอิหยังครับมื้อนี้
อ๋อ ข้าวประดับดินค่ะ
วันข้าว
ประดับดินค่ะ
ครับ ขออนุโมทนาสาธุนำเด้อครับ ครับ
ค่ะ
ญ
เดี๋ยวพ่อจะเดินเข้าไป
โอเคครับ
บูชาพระรัตนตรัย จากนั้นอาราธนาศีล ประธานในพิธี ผู้ร่วมกิจกรรมรับศีล พระสงฆ์
Tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma.
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato สัมพุทธัสสะ
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Sīlena bhogasampadā.
Sādhu.
Sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye.
Sādhu.
นิมนต์ถวายพรพระ ญาติโยมทุกคนถวายพรพระ สวดพร้อมกันด้วยกัน ตั้งใจ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ขอเจริญพรท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัด คุณ รุจิศักดิ์รังสี ท่านนายอำเภอสหัสขันธ์ ส่วนราชการซึ่งประกอบไปด้วยเกษตรและสหกรณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกาฬสินธุ์ สหกรณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ ปฏิรูปที่ดินจังหวัดกาฬสินธุ์ พลังงานจังหวัดกาฬสินธุ์ ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดกาฬสินธุ์ ท่านวัฒนธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์ แล้วก็ ญาติโยมผู้ร่วมบุญทุกทุกคน เราทั้งหลายก็จะเห็นว่า ตั้งแต่ตื่นจนหลับ ชีวิตของเราก็จะ มีความ ใส่ใจสนใจเรื่องภายนอกเป็นส่วนใหญ่ จังหวะที่เราจะได้มานึกถึง ชีวิต ของตนจิตใจเจ้าของนี่ก็น้อยมาก ทางจิตวิญญาณจริงๆมาจากพระพุทธเจ้า เราก็มีพระธรรมวินัยเป็นหลักในการดำเนินชีวิต โดยอาศัยบรรพบุรุษทั้งพระทั้งโยม ศึกษาและสืบทอดมาจนถึงพวกเรา ในชีวิตของชาวพุทธ พวกเรานี่ ต้นเรื่องจริงๆก็เกิดจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อาศัยพระธรรมวินัยคือคำสั่งสอน อาศัยบรรพบุรุษเป็นผู้สืบสานและส่งต่อมาจนถึงพวกเรา ทีนี้ชาวบ้านแต่ละพื้นที่โดยเฉพาะในสังคมไทย สิ่งที่สำคัญที่ทำให้พวกเราได้ ใกล้ชิดพระพุทธศาสนานั้นจะเห็นว่า จากยุคพ่อแม่เรามาจนถึงปัจจุบันนี้ เราก็อาศัยตัวชุมชนนั่นแหละ เป็นผู้ประคับประคองมีบ้านวัดโรงเรียน มีครูบาอาจารย์ตามวัดต่างๆมีผู้นำชุมชนมีผู้ใหญ่ในชุมชน เป็นหลักเป็นผู้นำพาชุมชนเป็นอยู่ นี่ก็เรียกว่ายุคสมัย อยู่ด้วยวิถีชุมชน อยู่ด้วยวัฒนธรรมชุมชน บัดนี้พวกเราเดินทางมาถึงยุคสมัยที่ บ้านเมืองเรามีความเปลี่ยนแปลง มาจนถึงที่เรียกว่าระบบราชการ เข้ามามีบทบาทสำคัญ ในการปกครองชุมชนและขับเคลื่อนชุมชน มาถ่ายรูปกับพระสงฆ์ด้านหน้าหลวงพ่อ ใกล้ลำโพง เอาละจบ รวมแล้วพากัน ไปพ้อไปเห็นกันอยู่ไสกะท้วงกะทักกัน นะ แจกสวยๆ ก็ได้ แจกต่อไป มาท่องต่อไป อันนั้นเอาไปท่องเลยพิธีกร เอาให้ขึ้นใจ หลวงพ่อเขียนไว้ ส่วนใหญ่
ดินแดนสวรรค์ สหัสขันธ์บ้านเฮา ถิ่นไดโนเสาร์เล่าลือทั่วแคว้นแดนไทย ตามปูเมืองน้ำ ลำปาวสาวงามผู้ไทย อ้ายหลงฮักเจ้ากว่าไผ ฝากใจ ฮักมั่นสัญญา